สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญามาที่เชียงใหม่นะคะ มาร้าน Nice Coffee ค่ะ ร้านกาแฟชิคๆนะคะ ขายดีมากเลยค่ะ เป็นกาแฟสดกาแฟดริปก็มีนะคะ อันนี้เป็นเครื่อง บดกาแฟนะคะ ตรงนี้มุมด้านในของร้านนะคะ มีผลิตภัณฑ์กาแฟขายด้วยนะคะ เผื่อซื้อกลับบ้านนะคะ มีกาแฟเยอะแยะมากมายนะคะ หลายแบบ อันนี้เป็นคุณไนท์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน Nice Coffee ค่ะ คุณไนท์คะ
จ้า
ค่ะนะคะ มาทานกาแฟได้นะคะ ที่จอมทองเชียงใหม่ค่ะ ร้าน Nice Coffee
พีชก็หมดแล้วเหรอ
อันนี้เคนยา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เคนยาลาเต้
เคนยาลาเต้นะคะ เคนยาลาเต้ค่ะ ทางร้าน Nice Coffee มีจัดส่งกาแฟด้วยนะคะ เจ้าของไปส่งเองเลยค่ะ ไปค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ร้าน Night Cafe ค่ะ เชิญมากินได้นะคะ อันนี้เป็นเคนยาลาเต้ค่ะ แก้วละ 65 บาท อร่อยนะคะ เชิญมาได้ค่ะ ที่จอมทองเชียงใหม่จ้ะ